ตอนนี้หน่อย
ครับผมสำหรับผลงานในตอนนี้นะครับผมก็จะมีซีรีส์เรื่อง Home School นะครับที่กำลัง on air อยู่นะครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับตัวละครยีนที่เล่นเป็นยีนใน Home School นะครับผม
กระแสตอบรับจากแฟนๆเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็ตั้งแต่เปิดมาตั้งแต่เอาง่ายๆว่าตั้งแต่ trailer มานะครับผมก็ติดเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับขอบคุณแฟนๆทุกคนมากเลยนะครับผมแล้วก็ ในกระแสก็ยังดีเรื่อยๆนะครับผมในระหว่างที่ on air นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับทางช่องในแอป Prime Video นะครับ ครับ
อย่างบทบาทมันเป็นประมาณไหนยังไงคะสำหรับ
ครับผม สำหรับบทบาทยีนนะครับผมรับบทโดยอินดี้เองนะครับก็ จะเป็นคนที่การแสดงออก มันจะออกไปในแนวที่คือด้วยความที่ตัวละครต้องบอกก่อนว่าตัวละครของ Home School เนี่ยทั้ง13คนนะครับมีปมหมดเลยนะครับผมแล้วไอ้ปมนั้นเนี่ยด้วยความที่มันก็บอกแล้วนะครับผมว่ามันเป็นโรงเรียนที่ พ่อแม่ที่ไม่ต้องการเอาส่งลูกมาเรียนที่ Home School นะครับผมก็จะเป็นปมที่แบบพ่อแม่ไม่ต้องการอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เด็กแต่ละคนเนี่ยจะเลือกที่จะแสดงออกแตกต่างกันไปอย่างของอินดี้เองก็จะเป็นคนที่เก็บ1 2 3 4จนถึง10แล้วก็ระเบิดทีเดียวเลยนะครับผมในเรื่องก็จะไม่ค่อยน่ารักนิดนึงแต่ตัวจริง นะครับ
อย่างเราเองทำการบ้านหนักไหมคะในเรื่องของการแสดง
โอ้โฮ ทางด้านการทำการบ้านของตัวอินดี้เองนะครับทำหนักมากๆเลยครับด้วยความที่มันเป็นซีรีส์เรื่องยาวเรื่องแรกนะครับผมของอินดี้เองนะครับแล้วก็พี่ๆแต่ละคนนะครับที่ร่วมงานด้วยพี่ๆในกองนะครับก็เป็นคนที่มืออาชีพทั้งนั้นเลยอย่างพี่ชิม่อนพี่ดิวพี่นานิพี่เอเจพี่เจเจทุกๆคนคือเขามีประสบการณ์กันมากๆเลยนะครับนี่ก็อาศัยที่ว่าทำการบ้าน หนักกว่าพี่ๆเขานิดหนึ่งแล้วก็ไปมีอะไรแบบหน้าเซตหน้าอะไรก็ไปปรึกษาพี่ๆเขานะครับผมแล้วก็ดีที่พี่ๆน่ารักมากๆนะครับให้ความรู้นี่เต็มที่เลยครับผมก็เป็นประสบการณ์ที่ดีๆมากๆเลยครับ
แอบกดดันไหมคะเพราะว่าแน่นอนคนจับตามองมากๆเพราะเราเป็นเรื่องแรกแล้วก็แสดงกับพี่ๆอีกหลายคน
แน่นอนครับกดดันมากๆคืออินดี้กดดันตัวอินดี้เองแหละพี่ๆในกองเขาก็น่ารักนะครับก็พยายามแบบว่าเขา คลายความกังวลเราเพราะอินดี้เป็นคนที่คิดมากแล้วเป็นคนที่กังวลมากแล้วพอในด้านของการแสดงเนี่ยพอเราแสดงออกไปนะครับผมแล้วคราวนี้เรากังวลเนี่ยทางสายตามันจะออกเลยแล้วพี่ๆเขาก็น่ารักมากๆครับอย่างที่บอกเขาก็แบบพยายามทำให้เรารู้สึกไม่เกร็งแล้วสุดท้ายแล้วเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
อย่างแน่นอนว่าเรื่องแรกของเรามันจะต้องมีแบบกระแสจากแฟนๆทั้งลบทั้งบวกตรงนี้เรารับมือยังไงคะ
ครับผมสำหรับกระแสของทางแฟนๆนะครับผมทางบวกอินดี้ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ทุกคนชื่นชอบนะครับผมแล้วก็ในถึงแม้ในด้านของการลบดี้ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้เป็นแรงผลักดันขึ้นมาทำให้ได้ปรับปรุงตัวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าถ้าสมมุติเป็นในเรื่องของลบทางด้านตัวละครนี่ก็เฮ้ยก็ถือว่าดีใจนะเป็นอะไรที่เราสามารถแสดงให้คนเชื่อว่าเราเป็นอย่างนั้นได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจมากๆทุกๆคอมเมนต์เลยครับผม
ยังมีบทบาทไหนที่เราอยากจะลองทำลองเล่นไหม
จริงๆเนี่ยตัวอินดี้เองนะเป็นคนที่อยากเล่น romantic comedy นะครับเป็นคนที่มี sense ตลกในตัวหรือเปล่านิดหน่อย ก็อยากที่จะเล่นพวกแนวแบบ comedy อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะที่ผ่านมานะอันนี้บอกเลยนะว่าในคลาสนี่ก็เจอดราม่าตอนแสดงเนี่ย Midnight Museum เรื่องแรกนะครับนี่ EP 4 ฝากด้วยนะครับเรื่องกับกาว่าน้องรักเองนะฮะ ก็ฝากด้วยนะครับผมก็เป็นดราม่าเหมือนกัน แล้วก็ Home School รับบทเป็นยีนก็ดราม่าเหมือนกัน เรื่องต่อไป comedy นะครับ
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณครับผม